ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยตู้ช่อง 2 for You ให้แล้ว ท่านสามารถติดตามย้อนดูย้อนหลังได้กับ 4 ช่องทางการติดตามผมมวยหูเมธานะครับช่องทางที่ 1 เป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 2 เป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 3 เป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่ 4 เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีนะครับ4ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธานะครับขอฝากไว้นะครับในด้านของวันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์นะครับฟุตบอลน่าเล่นฟุตบอลน่ารองค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆ5คู่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 30 เมษายนอ่ะเรามาลุยคู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกจะเป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับจะเป็นการเจอกันครับระหว่างทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยอดทีมแกร่งประเทศเยอรมันจะเปิดสนามอาลีอันอารีนาครับรับมือกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดยอดทีมแกร่งประเทศสเปนนะครับฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มโม่แข่งในช่วงเวลาตี 2ของบ้านเรานะครับทางเจ้าบ้านครับทางบาเยิร์นนั้นก็มีทางโทมัสทูเคิลคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางผู้มาเยือนทางเรอัลมาดริดนั้นก็มีทางเฮดโค้ชชาวอิตาลีก็คือทางคาร์โลอันเชลอตติคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานของทางบาเยิร์นนะครับมีชนะ3เสมอ2แพ้ไป2นะครับล่าสุดก็เป็นฝ่ายนะครับชนะนะครับในด้านของทางนะครับแฟรงก์เฟิร์ตมานะครับ2-1นะครับส่วนในด้านของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ20 นัดนะครับไร้พ่ายครับล่าสุดเป็นฝ่ายเสมอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่สกอร์1-1มาผ่านเข้ามาในรอบนี้ได้นะครับไปด้านของฟุตบอลคู่นี้ราคาเลทเปิดทางนะครับเจ้าบ้านทางบาเยิร์นต่ออยู่ที่ราคาเสมอนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันนะครับผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วเดี๋ยวต่อไปครับเราจะมาเจาะลึกในด้านของรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้ง2ทีมว่าจะใช้แผนกลยุทธ์แผนไหน line up นักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพครับของทางเจ้าบ้านครับทางบาเยิร์นมิวนิกในด้านของวันนี้ทางโทมัสทูเคิลนะครับใช้ line up นักเตะเน้นปลอดภัยไว้ก่อนระบบ 4-3-2-1 นะครับผู้รักษาประตูจะวางทางเจ้ามานูเอลนอยเออร์ยืนเฝ้าเสาให้ทางบาเยิร์นวันนี้นะครับสี่ปราการหลังแผง back four จะวางทางเจ้าเอริกไดเออร์กับทางเจ้าคิมมินแจจะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าโยชัวคิมมิกนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าอันฟองโซเดวี่นะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ทางเจ้าบ้านทางบาเยิร์นนะครับส่วนทางแผงกองกลางครับวันนี้จะวางทางเจ้าเรออนโกเลสกาครับรวมถึงเจ้าอเล็กซานดานะครับพลัสโควิดนะครับและทางเจ้ามาติสโกตนะครับในด้านของกองหน้าตัวต่ำจะเป็นทางเจ้าโทมัสมุลเลอร์นะครับตัวที่ 1 ตัวที่ 2 จะเป็นทางเจ้ายามานมูเซียร่าและวันนี้หน้าเป้าไม่ใช่ใครอื่นใครก็คือทางเฮอร์ริเคนศูนย์หน้าดาวยิงทีมชาติอังกฤษนะครับรายชื่อนักเตะทั้ง 11 ตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ของทางบาเยิร์นผมเมธาแจ้งข้อมูลให้แล้วเดี๋ยวต่อไปข้ามฝั่งข้ามฟากไปดูความพร้อมทางผู้มาเยือนกันบ้างก็คือทาง เรอัลมาดริดนะครับสำหรับการจัดทัพของทางคาร์โลอันเชลอตติครับในเรื่องของวันนี้นะครับวันนี้ใช้หน้าคู่ครับ line up นักเตะ 4-4-2 นะครับอ่ะเรามาดูการจัดทัพกันนะครับผู้รักษาประตูจะมาทางเจ้าอังเดลูนินยืนเฝ้าเสาให้ทางเรอัลมาดริดวันนี้นะครับสี่ปราการหลังแผง back four จะมาทางเจ้าอันโตนิโอโรดิงเกอร์ครับกับทางเจ้าอันลองเซ่ครับซูเมเอนี่ครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮับบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าลูคัสครับบาสเกสวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าเฟรองมองนี่ครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ทางผู้มาเยือนทางเรอัลมาดริดนะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะวางทางเจ้าเฟเดริโกบันเบเด้ตัวที่1นะครับรวมถึงทางเอดูอาโดนะครับคารานะครับมิสกานะครับและก็ทางเจ้านะครับโทนี่โครสครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำนะครับวันนี้จะเป็นทางจูดเบอร์ลิงแฮมนะครับแล้วก็จะให้ทางครับโรดิงโก้กับทางวินิซิอุสจูเนียร์ครับเล่นเป็นหน้าคู่นะครับฟุตบอลคู่นี้มุมมองทางด้านผมมวยหูเมธาราคา rate เปิดนะครับเสมอนะครับที่ทางนะครับบาเยิร์นต่อส่วนตัวผมเมธานี่ผมดูไม่น่าต่อ เพราะทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั้นครับ20 นัดไร้พ่ายที่สำคัญนะครับเกมรุกนะครับถือว่าทะลุทะลวงดีนะครับส่วนทางกองหลังทางบาเยิร์นโดยเฉพาะทางเจ้าครับเอริกไดเออร์กับทางคิมมินแจวันนี้เจอกองหน้าที่คมๆแบบนี้รวดเร็วแบบนี้ผมดูว่าเอายากนะครับฟุตบอลคู่นี้ให้ลองครับที่ทางนะครับ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดลองที่ทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับเป็นเรื่องของฟุตบอลคู่แรกนะครับส่วนคู่ที่2ครับโคเวนตี้วันนี้เจอกับทางนะครับอิปสวิชทาวน์ครับเป็นฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพผมชอบทางอิปสวิชทาวน์นะครับส่วนในด้านของฟุตบอลนะครับโปรตุเกสครับปาสการ์ดครับเดเฟเรล่าเจอกับทาง ABS ฟุตบอลคู่นี้นะครับผมชอบทางปาสการ์ดครับเดเฟเรล่านะครับในด้านของฟุตบอลสวีเดนนะครับวันนี้ครับสกอปดี้ครับวันนี้เปิดบ้านนะครับเจอกับทางครับออสตาวอตนะครับฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทางออสตาวอตนะครับในด้านของฟุตบอลคู่สุดท้ายท้ายสุดในด้านของวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลครับรัสเซียนะครับระหว่างทางโลนีนาสมอสโกครับเจอกับทางเจ้าดิสแมนนะครับฟุตบอลคู่นี้ผมชอบทางครับเลดิน่ามอสโกกับเป็นเรื่องของฟุตบอล5คู่วันนี้ครับในด้านของวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาครับรับชมนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ